ยเจอกันจ้าจะไม่เจอกันอีกแล้วนะ อะไรหรอเสียใจ เดี๋ยวก็เจอกัน
ดีมากค่ะ
ทำไมผอมขนาดนี้วะ
สวย
สวัสดีครับพบกับเจมส์ในช่อง heisjames อีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะฮะเห็นใส่ชุดนักศึกษาเต็มตัวแบบนี้โอ้โหห้องรกมากนะฮะเนื่องจากว่าวันนี้เราจะไปมหาลัยกันครับเนื่องจากเจมส์อยู่ปีห้าคณะศึกษาศาสตร์หรือว่าเป็นปีฝึกสอนของครูเนาะเราไปโรงเรียนมานานมากและวันนี้ก็เป็นการสัมมนาครั้งสุดท้ายและเป็นการส่งงาน เดี๋ยวเจมส์ส่งงานชิ้นนี้เสร็จเจมส์ก็จบแล้วนะครับทุกคนเย้ ฉลองกับเจมส์หน่อยฮะ <laughs> ว่าวันนี้เนี่ยเจมส์ไม่มีรถครับเอารถไปเคลม เดี๋ยวเพื่อนจะมารับนะฮะเดี๋ยวไปมอกันเนาะเจอกัน สวัสดีจ้ายุพารัตน์
เจอกันนานเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้เพื่อนเราขับรถเป็นแล้วนะครับ
เนยโทรมา
เพื่อนโทรมาพอดีว่าอย่างไรจ้า
เออมาเจอที่ซุ้มเนอะเพราะว่าตึกสามคนมีผ้าป่า
อ๋อโอเคโอเคเป็นไงบ้างยุฝึกสอนหนึ่งปี
สวยขึ้นไหมคะ ดูโทรมอย่างเดียวเลยค่ะ
เอ้ยสวยจะบอกว่าที่เราฝึกสอนเนี่ยไม่ใช่ว่าไปโรงเรียนไปสอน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 มาได้นะระหว่างนั้นที่เราไปฝึกสอนเนี่ยครูก็ต้องมานิเทศนิเทศก็คือมานั่งดูเราว่าเราสอนเป็นยังไงบ้างอาจารย์จากมหาลัยก็ต้องมานั่งดูว่าธนัทสอนผิดนะทำไมคุมห้องเรียนเป็นแบบนี้ก็ต้องมาดูแบบนี้ซึ่งในระหว่างทางน่ะเราก็จะมีการสัมมนาก็คือมารายงานผลรายงานปัญหารายงานว่าเราไปทำไปฝึกสอนได้อะไรเป็นอะไรยังไงบ้างถ้าใครอยากรู้ว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งปีของการฝึกสอนของเจมเป็นไงก็ไปดูได้รักฉุดใจในฝึกสอนได้เลยนะครับจริงๆถ้าใครเป็นแฟนคลับมานานอะไรล่ะล่ะมีแฟนคลับ พระมหาเทวีเจ้าเห็นไหมปกติเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นดอยสุเทพนะครับแต่ว่าช่วงนี้ฝุ่นหนา กลับมาที่เดิมที่คุ้นเคยนะยุพรัตน์
ฉันรอนผมตั้งแต่เจ็ดโมง
ตีนะครับตั้งแต่เตี้ยตายน้องตีก็เริ่มดังนะตอนนั้นแล้วคนก็ไม่อยากให้ตีดังเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนเตี้ยภารกิจแรกของเราที่เห็นทุกคนสวยๆแบบนี้เฮ้ยน้ำฝนในกล้องดูเหมือนสวยเลยอะ
เอาตัวจริงก็สวยเนยมันเนี่ยกรีดอายไลเนอร์ด้วยนะเว้ย
ดูเหมือนสวย
เออยาวมาจนถึงขมับแล้วปวดหัวเหรอ
มันไม่ยอมจบอะมึงคือมันกรีดแล้วมันต้อง
จบไปได้ไปได้อะ
มันมันไม่มันไม่แหลมสักทีอะมันต้องลากต่อมึงก็เลย
อ๋อ อ๋อน้ำฝนคิดว่ายุพารัตน์กับเนยใครจะแต่งงานก่อนกัน ยุพาบอกว่าโจ๊กพร้อมแล้วนะอีว่าโจ๊ก
อาจจะเป็นน้ำฝนก็ได้แต่งคน
เนยแล้วเธอล่ะรู้สึกว่าไงจบแล้วต้องแต่งไหม
นี่
เอาพูดดังๆให้แฟนดูสิ
เขารู้ทุกวัน
เอาเขารู้ทุกวันมึงบอกทุกวันเลยเหรอ ดูดูร่านรักเนาะ
ไม่เขาบอกว่าข้างรัก
อ๋อข้างรักไม่ใช่ร่านรักโอเค คิดตอบผิดไปหน่อย <laughs> ดูแย่เลยอ่ะ
ลานรัก
อ่างแก้วถึงแล้วนะครับ
โอ้ตั้งแต่
คือเรากำลังคุยกันเรื่องวิวัฒนาการน้ำหนักนะครับ
น้ำหนักมันจะมาขึ้นอะไรกินข้าวกำสองคนเป็นกับข้าวเป็นสิบอย่างพิซซ่าสองคนกินเป็นกี่ถาด
สองค่ะฉันกินสี่ชิ้นที่เหลือเก่งกินหมดเลยมันก็บอกว่าถึงจุดสูงสุดของชีวิตเหมือนกัน
หมายถึงว่าความรักเหรอ
ไม่ไม่ความอ้วน
พบแก๊งแล้วนะครับ แก๊งอะไร แก๊งที่เราชวนกันไปเที่ยวเชียงรายได้ตอนนั้นเอง
กูแกงเชียงราย
เชียงราย
ก็คือท่าท่านี้ยังอยู่ค่ะท่านี้ยังอยู่
ถึงแม้เอวจะหาย
กูเชื่อว่าเหมยตูทำได้ทุกอย่าง
เออ มีน้องมาชมน้ำฝน
พี่ฝนหุ่นสวยผิวดีมากเลย
ก็บอกเขาไปสีถูตั้งนานกว่าจะผิวสวยหุ่น
หมายถึงว่า
เออเออมันจะถูโลชั่นนะ ถูในแอป
ตอนนี้นะคะ เรากำลังให้นายแบบชายเราถ่ายอยู่ค่ะ
เออได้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 ก็ได้
อุ้ยอยู่นู่น
เนี่ย
A few moments later.
เดี๋ยวเราจะเดินไปมุมทีแมนดาวกันนะครับ เขานั่งหันหลังอ่างแก้วนะ แต่ว่าทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นรูปมุมนั้น หันมาอีกทีกล้องหายไปแล้ว ตั้งกล้องเราไว้เพราะว่า
มึงมันเล่นครั้งที่สองอะ
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้เล่นออกกล้อง เออ เราต้องมึงก็ทำเหมือนไม่ได้เล่นหน่อยสิ
เพลงอะไรนะทีแมนดาวอ่ะ
เพลงอะไรนะ ถ้าเธอรักฉันจริง อย่าทิ้งน้องนะ
บอกว่าถ้าเจอเต่าแล้วจะติดเอฟเนี่ยเคยเจอ
แต่
เต่ามึงเคยเจอเต่าเหรอ
ที่ไหน
มึงเคยเจอเต่าอ่างแก้วได้เหรอ
จริงเหรอ
น่ะ
เจอเต่าแล้วจะติดเอฟ เต่าก็ชื่อแฟนมึงไม่ใช่เหรอ อ้าวไม่ใช่เหรอ
อาจารย์กีดา
อ๋ออาจารย์กีพูดผิดอ๋อชื่ออาจารย์นี่เอง เรามากินข้าวกันต่อที่โรงอาหารใหม่นะครับมชมีโรงอาหารใหม่รู้ยัง ติดแอร์ด้วย สิบ
ฉันว่าเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบหกสิบแปดสิบจ้า
งั้น
บอกป้าเขาว่าแบบได้ยินชื่อเสียงมานานป้าเขาเลยให้เยอะไม่เคยได้ยินเพิ่งมา
ว่า
โอ้ถอดยางก่อน
แต่ก็กินข้าวหุงสองจาน
ถ้ารักกินอะไรอ่ะ
กินข้าวของมชที่คุ้นเคยที่ชอบ
ข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปสัมมนาแล้วนะครับทุกคนอ๋ออยู่นี่
เนี่ยเสน่ห์ของมอชออย่างหนึ่งก็คือต้องขับมอเตอร์ไซค์นะครับ
อ๋อนึกว่ากู
อ๋อไม่ใช่
ต้องขับมอเตอร์ไซค์เนาะ ไปจ้า
เร็ว
โอ้ยเจ็บหัวเข่า เดี๋ยวพาขี่มอเตอร์ไซค์ทัวร์มชกันนะครับ ถึงห้องแล้วนะครับทุกคนมาเราจะส่งงานจบของเราแล้วนะครับทุกคนพร้อมตึมตะดำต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 ำเย้ เยี่ยมเยี่ยมเลย ส่งงานจบแล้ว
แต่อาจจะไม่จบก็ได้นะ
ทำไม คลิปหลักฐานแล้วนะถ้างานหายนะครับอาจารย์เนยเอาไป เดี๋ยวเรานำเสนอวิจัยนะเดี๋ยวมาดูเพื่อนนำเสนอวิจัยกันเลยดีกว่า
Interactive Simulation ซึ่งเป็น Simulation ที่มีผลทดลองที่แม่นยำนะคะ เชื่อถือได้นะคะ พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยโคโลราโดนะคะสหรัฐอเมริกา แล้วก็ได้รับการยืนยันแล้วก็สนับสนุนจากกระทรวงศึกษาธิการด้วยค่ะ
อาจารย์เขาบิวนะฮะ โอ้โห <laughs>
สู้นะครับทุกคนเส้นทางอีกยาวไกล
เปรียบเสมือนการปักฉิมนะฮะทุกคนโอ้
ให้กำลังใจกันนะครับทุกคนครับ
แต่รู้สึกว่าจะจบมหาลัยมันไม่เศร้าเหมือนตอนมัธยมเนาะ
การที่ต้องเผชิญ
เศร้าอยู่หรอเขามีเลี้ยงขันโตกส่งท้ายนักศึกษานะครับทุกคน
โอเคเลย ภาษาไทยยกมือ
ตอนนี้เขาเอารูปสมัยเฟชชี่มา มามาทำทำอะไรไม่รู้นะครับให้เราดู
มันกลายเป็นอดีตไปแล้วนะครับลูกนะ เมื่อปีห้าเก้า
อาจารย์นะอาจารย์อาจารย์ภาค นี่เราอาจารย์
ละป้ายฟ้า
เอามาจากคลิปเก่าวะ
ดูเราสิ เรามีแต่อะไรแบบเนี้ย เออ
ดอได้เลย
เมื่อกี้อาจารย์ขอให้โด่งดังนะอุ้ย
เดินดี
เหมือนจะจบแล้วอ่ะอู้หู เอาแมวมามันก็แอบเศร้าเหมือนกันนะ
ใครอยากเข้ากล้องจาก channel บ้างอ่ะ
อ่า
มีนักเรียนบอกว่าเป็น เอฟ ซี บอกฝากมาบอก
โอ้ยขอบคุณนักเรียนโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนมาก
โอ้ยหน้าฉันใหญ่มากเลยฉันอยู่หน้าสุด
เดี๋ยวกิจกรรมนี้เสร็จก็ตามเคยเดี๋ยวเราไปร้องเกะกันต่อนะครับถึงแล้วนะฮะเซ็นทรัลอาไม่ใช่เซ็นทรัลกอดสวนแก้วนะซึ่งเป็นที่ที่มีซีโรงของเรา
เรางานชั้นแรก
ถูกแล้วอันนี้แหละไป ทางไปมันจะแอบแบบ
ว่ามันคือความคลาสสิก
แอบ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 คลาสสิก
มันจะเป็นที่ที่ร้องเพลงเพราะมากเลยนะครับ
ทำไม
เสียงกล้องเยอะมาก
ต้องเดินแบบเยอะ เพราะว่าเสียงกล้องเยอะมากไง
เธอจะรักฉันจริงได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนี ฉันไปให้ไกล เธอกอดฉันไว้เลย แค่ใจ
ยังคงจะเพียงแค่รอ
ยังคงต้องยอมก่อน
แล้วฉันจะทำไง นี้มันยังไม่จบ และเรา อะไรอ๋ออยู่หน้าค่ายเธอเลยคึกเหรอ
ปวง ปวงเออประชาชน
อะไรเรามาต่อกันที่ขนมจีนสั้นปะคอยเป็นร้านขนมจีนดัง และ ถูกด้วยแล้วเป็นขนมจีนเส้นสดด้วยนะครับ
จริงๆแล้วตลาดนี้เขาไม่ได้เรียกว่าตลาดสันปะข่อยนะครับเขาเรียกว่าตลาดทองคำ
จริงเหรอ
จริง
ทำไมเสียงแหบๆ
เออร้องเพลงเยอะกว่านี้เปล่าสอนมาเยอะเป็นเป็นครูที่ทุ่มเทให้กับการสอน
ไม่ค่อยไปโรงเรียน
<laughs> ได้อาจารย์เดย์ครับเจมไปตลอดครับถามม่อนได้
อาจารย์เดย์รู้เลย
อ๋อไม่รู้ครับเคยแบบอยากเป็นผู้ชายเสียงทุ้มรู้ละต้องร้องเก๋นี่เองนะครับ
อะไรบอกว่าสอนไง
เออสอนโป๊ะเหรอโป๊ะ ไม่ได้กินอะไรเมามาเลยนะฮะดูดูบรรยากาศเนี่ยตอนเช้าเขาจะเป็นตลาดสดส่วนตอนเย็นเขาก็จะแปลงร่างมาเป็นร้านขนมจีนใดๆนะฮะ
ไข่ต้ม
เฮ้ยซาวบาดีเหรอ เธอใส่ จุดเด่นบอกเลยว่า หนึ่งก็คือโอ้ย sorry ไข่ครับ
อะไร
หน้าขนมจีนบอกว่าไข่อร่อยอ่ะเนี่ยไข่เขาต้มแบบนี้ทุกลูกเลยนะครับ
เขาเรียกว่าไข่แบบไหนนะ
ไข่แบบ ยางมะตอยเอ้ย ยางมะตูมนะครับมะตูมที่ ไม่พูดดีกว่า เส้นมันแบบ เหมือนเล็กๆ ไรๆมันไม่บวมใช่ไหมปกติเส้นมันจะ
แต่ในกล้องนี่ดีเนาะ
เส้นมันจะใกล้ๆอ่ะ ไม่ใช่ใกล้ที่แบบว่าชิดใกล้ชิดนะเส้น อืดอะคล้ายๆแบบน้องเตอร์อย่างเงี้ย ถ้าเปรียบเสมือนขนมจีนร้านนี้ก็เหมือนเจมส์ร้านทั่วไปก็จะเหมือนเตอร์จะอืดๆหน่อย
อันนี้ไม่มันไม่ใช่ความจริงครับ ทุกคนก็คงจะเห็นเนาะคงจะสังเกตได้นะครับว่าขนาดตัวเป็นยังไงเนาะ
อะไรฮะ อืม
ก็คือสรุปอ่ะมันไปตัดออกหมดเลยนะไปดูดเสียงออก
เอาแต่ท่อนของกู
เสียงตัวเองเออ
หมูแล้วมันเผ็ดด้วยครับอร่อยดูดู
ไปไหนอะก็แกงเผ็ดเพื่อนรัก
เป็นยังไงบ้างดูโอ้ว้าววิปครีม
ใส่ซาว
มาก
ว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว
พอก่อนเนาะ
งงไปหมดแล้วอันไหนแขนอันไหนโกโก้นะครับ
ชาชักชาชัก
การชาชักไม่ใช่แบบนี้การชาชักต้องอีกแบบหนึ่ง ชักไง ไม่ใช่ชักกันนะชักแบบเนี้ย ก็แนนบอกว่าเด็กติดตามเยอะมันจะชักอะไรอย่างอื่นได้อีก
ติดลมบน
นี่นี่นี่ ดูดูวิปดูวิปนะโอ้ โหโอ้โหโอ้ อืม อืม ดีมาก อันนี้อร่อย แบตหมดแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยเราก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสิ่งสำคัญเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เจมส์ด้วยนะบ๊ายบายเรียนจบแล้วนะครับ บ๊ายบายหน่อย เธอไม่มีใครบ๊ายบายให้เลยบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้ว
เออ